จะอนุรักษ์ส่งเสริมและเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยจนกว่าจะถึงวาระสุดท้ายของชีวิตคำปณิธานที่ตั้งมั่นของนายประทีปสุขโสภาหรือประทีปหนองปลาหมอ ด้วยหนึ่งมือที่ถือกลับพร้อมโต๊ะตั้งบทกลอนและถ้อยคำขับร้องเพลงขอทานที่แสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณแห่งความเป็นศิลปินที่ธำรงรักษาและพัฒนาศิลปะการแสดงอย่างมุ่งมั่นและยาวนาน จากผู้ที่ใฝ่เรียนรู้อย่างอ่อนน้อมเชื่อมั่นและอดทน ทั้งจากพระนักแลปราชญ์ท้องถิ่นศิลปินพื้นบ้านครูดนตรีไทยครูดนตรีสากลหรือแม้กระทั่งคนขอทานสู่ครูเพลงผู้ถ่ายทอดวิชาความรู้ด้านศิลปะการแสดงพื้นบ้านมาเป็นระยะเวลากว่า 50 ปี ปัจจุบันนายประทีปยังคงอุทิศตนให้กับการส่งต่อสืบสานเพลงพื้นบ้านของไทยไปสู่เยาวชนคนรุ่นหลังเต็มใจถ่ายทอดผลงานให้กับนักเรียนและหน่วยงานต่างๆโดยไม่ปิดบังและไม่เรียกร้องค่าตอบแทนใดๆด้วยความตั้งมั่นจะทำหน้าที่อนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่ต่อไปอย่างเหนียวแน่นจนกว่าจะถึงวาระสุดท้าย ด้วยความเป็นครูศิลปินที่อุทิศตนทุ่มเทให้แก่การธำรงรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าแก่สังคมและประเทศชาตินายประทีปสุขโสภาจึงสมควรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงด้านเพลงพื้นบ้านพุทธศักราช 2563 และในช่วงนี้คุณพระช่วยขอนำทุกท่านไปพบกับศิลปะแห่งบทเพลงจากเสียงร้องของนายประทีปจะไพเราะเพียงใดเชิญสดับรับชมครับ
กล่าวเกินดำเนินเรื่องประวัติเมืองสวรรคโลกพัดพลายายโยกไปตามยุค ตามสมัยเมืองเฉลียงก่อนนี้นับพันปีเกียงไกลเป็นศรีสัชนาลัยสุโขทัยคู่นคร เริ่มเล่นดนตรี เล่นมาได้เพราะ ครูพักรักจำเขาเล่นอะไร เล่นอะไรให้ดูผมดูเขาแล้วจำจดจำมาทำอย่างนี้เป็นอย่างนี้ผลเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมจำมาตลอดเลยเพื่อมาใช้ในเวลาแสดง ดนตรีไทยผม สออู้ เป็นครั้งแรกเลยสออู้สอดวงต่อมาก็ลามทุกชนิดเลยคนไหนไม่มาก็ผมก็แทนได้เล่นโดยไม่ได้เรียกร้องค่าตัวเล่นสนุกหนุกไม่งั้นเล่นจนชำนาญเล่นอยู่23 ปีก็ออกมาเล่นดนตรี สากล จบม.6 แล้วก็ไปเรียนม.7 ได้อาจารย์สอนภาษาไทย ที่เก่งมากชื่ออาจารย์ทองเจือ ก็ได้อาจารย์คนนี้สอน วิธีแต่งบทต่างๆพอจบแล้วก็ มาเป็นครูตั้งแต่ปีแรกกัน 2519 เอาเพลงพื้นบ้านเนี่ย ไอ้เพลงขอทานที่ผม เคยเล่นมาเนี่ยลองเล่นให้เด็กดูเราเป็นคนสอนเล่นให้เด็กดูเด็กก็ชอบใจชาวบ้านก็เข้ามาดูด้วยระหว่างที่เล่นนั้นชาวบ้านก็บอกนี่มันแปลกดีนะไม่เห็นมานานนะเพลงขอทานก็มี3ประเภททำนองโทนลองช้าๆลงคนเดียวตีโทนไปด้วย ทำนองโมงโมงก็มีโมง2ใบมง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 สำนักเป็นทำนอง ตับดีสีดนทำนองที่ยากที่สุดเล่นกลับด้วยกลับนี่เล่นยากมากผมสอนเด็กอยู่เสมอว่าถ้าอดีต ไม่ศึกษา จะไม่รู้ที่มาปัจจุบัน และไม่รู้วิธีสร้างสรรค์อนาคตผมก็ถือไว้อย่างนั้น จึงเล่นเพลงขอทานตั้งที่ผมเล่นเนี่ยมีคนต่อต้านเยอะ เล่นเพลงขอทานเนี่ยเพลงชั้นต่ำฮะชั้นต่ำไม่มีใครเขานิยมหรอกแต่ผมเห็นว่า เพลงขอทานเนี่ย มันเป็นชีวิต อดีต หลังจากเลิกทาสมาคนไม่มีอาชีพอะไรเอาเพลงขอทานเนี่ยไปเล่นก็เล่น เป็นรูปแบบของผม ตัวผมก็ยาจก ว่าไอ้พกขอทานมากราบเท้าพระคุณท่าน ผู้ใจบุญผมเป็นคนพิการต้องขอทานเลี้ยงทองอาศัยงานขับล่อง ได้เจือจนตั้ง3 วันแล้วนายเอ๋ย อะไรอะไรก็ไม่ทานแก่ก๋วยเตี๋ยวเท่านั้น เป็นทุนไม่มีที่อาศัยต้องจรไปทุกตำบลค่ำก็นอนกลางนอน กลางคุณใครมีวิตาสงสารเอ้ยขอทานตึกตักหลังอาศัยนอนพอประทัง กายอุ่นขอรถเก๋งตักขันในขอทานไม่ต้องเดินจะเป็นกุศลเนื้อเกิน ผู้การุณ เอิงเอิงเอยเอ เงย ตัวของข้าดวงตาพิการเกิดเป็นขอทาน ยากไร้ ไม่มีบ้านช่องเงินทองขัดสนนอนข้างถนน และพุ่มไม้พ่อแม่ก็ไม่มีขาดทั้งพี่ทั้งน้องอาศัยเตียงล่อง เลี้ยงกายไว้พกเตียงทองเอยเที่ยวทองงันงกเล่านิทานชาดก ในมากมายเล่าเป็นทำนองลอยกลองขันขับสองมือขยับ กลับไม้พระชนกเตมีคาวีสังทองอีกข้างนางจิบทอง ตั้งสินชัยจันตะโคลบต้องหัดใจตบตันทอนอีกตั้งเวสสันดร กลองได้ เอิงเอิงเอย
ถ้าอดีตไม่ศึกษาจะไม่รู้ที่มาปัจจุบันและไม่รู้วิธีสร้างสรรค์อนาคต ถ้าอดีตได้ศึกษาจะรู้ที่มาปัจจุบันและรู้วิธีสร้างสรรค์อนาคต นายประทีป สุขโสภา ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ด้านเพลงพื้นบ้าน พุทธศักราช 2563 ช่วงศิลปะแผ่นดิน ศิลปินแห่งชาติ พุทธศักราช 2563 ขอขอบคุณ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม และกองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรม